นี่ยังก่อน
เอากูคือกดบ่ลง
มันเป็นอาร์ตวิดีโอมั้ง
การมันเป็นจุดเวลามันจะแรง
เอากูนึกว่ามันเหตุ
บ่แม่นเอาภาพนิ่งเลยเอา
ว่าอันนี้เป็นอาร์ตวิดีโอตั้ง
เอาเขาเอาเป็นวิดีโอเลยเอา
ตั้งตั้งอาร์ตวิดีโอ
เออภาพและเสียงเนี่ย
เป็นวิดีโอเออมันมีทั้งภาพและเสียง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเดียก็เริ่มจะมีใจผูกพันกับ
เกณฑ์พลดูดปากอาสาหน่อยสิ
อาแล้วอ่ะ จะอ่า
ตายตาย
เท้าตัวละไม่หมอท็อปดีเฮิงอีกล่ะ เป็นบันได้ดอก
หมอท็อปหำใหญ่ซ้ำไหนโชว์กันดู <laughs> บ่บาปมันเนาะมีหมอยบ่ล่ะหมอท็อปนั่น
อันนี้ฟังมึงมาได้อีกเกาะ ฟังจากอีกเกาะนะนี่นะ
ใส่ส่งในสีหยังล่ะหมอท็อปนั่น
สีขาว
อ๋อบ่
จีสติง
เหรอ ดีดแป๊ะดีดแป๊ะเลยมา
เคยเคยเอานอกวัดเคยเอากันในวัดบ่
อุ้ยมึงว่าเอาบัตรเข้าบ้านเหรอเนี่ยบัตรนี้
อืมหางเขาก็ไปบริจาคโลงศพนะ
เออ
ที่เอาซากศพบ่
นึกว่าเป็นสองเทือมากันวะ ทำไมหาความสุขในวัด
เอาหามผ่านถือ
กลับไปถ่าย
เรา
เจ้าของร้านแดกฟรีตลอด
แน่
หรือมีตรงหูเราจะแดกฟรีไงแดกบอฟฟี่ไอ้มดแดงไปอีก
อืมให้ไปที่ไหนไปซื้อนมที่ไหน
เข้าไปหาแม่อย่าแม่มันด่า
เออ
ขึ้นอย่างสี่เหรอ
ก่อนตกลงแกไปซื้อนมหรือแกไปซื้อซิลิโคน
ขาย
คุณแดง
ซื้อนม
ไปซื้อนมหรือไปซื้อซิลิโคนซื้อนม
ซื้อนมไม่ใช่บาท แล้วสมัยจะกินเราจะพากันไปเที่ยวเที่ยวอย่างเราพากันยัดนมเลย ยี่หนูยี่มดแดง อันนี้มันพากันไปยัดนม
โอ้ยเราดีมันก็กินดีพันนี่แล้วเนาะฮะเอ้ย
จ้าว่าแต่มีเงินหรือยังก็ได้
กูหาบักอีดก่อนมึงมาจ่ายตังค์
โอ้ยไปโทรหามัน
มึงมึงมาจ่ายตังค์ให้กูเลยหาเอ้ยเอ้ยหมอเอ้ย เอ้ยเบอร์ทนายเขียวก็ยังโทรบ่ติดวะ
บุรับมั่งแกบางช่วงแกบุรับการหนังสือยังอยู่โทรไปดูดูจะรับเอง ตอนแรกน่าจะรับอยู่โทรไป อุ้ย
เออบ่มีเวียกดอกมาเล่นเด้อสิเลี้ยงเราเป็นดอกชุดนึง
ยังสิมัดตลอดเลย
เย็บโตอ่านหนังสือทนายเขียว
เคยสอบนี่บอก
เออออกมาเป็นกำลังใจให้สาวๆแซวๆอยู่รอร้านแน่
เออ แต่ไม่ค่อยรับโทรศัพท์เลย
ได้ได้ครับครับสวัสดีครับ
เลยก็
สาวเบียร์ซ่าน
โอ้
ตามมายังสาวไปสร้างตามมากับขาดทุนมันบ่เดียว
ขาดทุนยังไง
บ้ามันแต่ละผู้ชายเนาะ
เนาะอีหลีอีหลีเขาบ่ฮู้เรื่องจังซี่อีหลีคือเขามากินก็จะอยู่กับหมู่อันอันนั้นเขาบ่เคยไปเด้ เอาอีหลีนี่คือเรื่องจริง
บ่แมนตอนนี้เขาตามสาวไปช่างมาก
เออแต่ละเขาก็ฮู้ว่า
คือมาตามผู้ชายมามันเบาๆอยู่นี่
เออ
เขาสิบ่ฮู้เรื่องอีนี่เด้แบบมันสักเรื่องก็ว่าเอาเด็กสาวอย่างมันนางอย่างเดียวเขาสิบ่รู้เรื่องเด้เอาอีนี่คือเรื่องจริง
บ่เขาเข้าใจอยู่เพราะว่าเขากับบ่เขาบ่ว่า
กูว่าแล้ว
เขาบ่ต้องการ
กูว่าแล้วว่ามึงสินอนในเสือเมียมึงเฮ็ดให้จังได้ลูก หลังจากได้ลูกมาบ่เคยเอาเมียเกินพอ
บ่ได้เลยลูก
เอาไว้นั่นกูว่าแล้วมึง กูเสียมากูเสียมาแสนกว่าบาทละเพื่อนเลย แม่ง
กูว่าแล้วทำเป็นแต่งงานทางภาพมึง
เออวางภาพ
สร้างภาพยังครับ
กูเสียมาแสนกว่าบาทแล้ว
อืมที่แท้มึงเป็น
ลูกก็บ่มี
จัดเด็กตัวเจ้าเชษนี่เอง
โอ้
มึงอะไรมึงอะไรทหารบกหรือทหารเรือเราอีกที่ให้
มึงมีทหารบกด้วยเหรอ
ทหารบกแล้วล่ะ
อันใดเราใจว่ากันล่ะ
มันจะรอดดออยู่หั่นน่ะ
อันใดเราใจว่ากัน
ฮะ
บกเรือ เราใจ
จะเลยมึงสุบสุทหารเรือหรอก
งานบ่
อันเลี่ย
เรือคือเรือเลยอันบ่
ทหารเรือนี่แน่นอน
อืม
เขากับเขาเขาเขาเว็บเอ้ยบริจาคเนี่ยจ่าเตี่ย บริจาคเตี่ยบอกกันหัวคือเตี่ยเสือ
เออ นั่นล่ะ
สงสัยเหมือนกันจ่าเตีย
ไปวาจาเตี่ยมันคือมีพาวเวอร์นัดคนกินเขากินน้ำแท้
อืม เออเขาก็จ่าเตี่ยจ่าเตี่ยผู้ได้
เออ
แต่ได้โทษถ่ายบดแดงมาเนี่ยแล้วโอ้
เอ้ยก็ก็ บางทีกินมันยังเป็นผู้คุ้มเรื่องจับอยู่ว่ะ ไปอยู่เนาะ
เออ
เดี๋ยวมันมาห่วย
บางเป็นเบงนี่ก็มากได้แท้ที่เตะปากขนาดนั้น
โอ้ รู้สึก ดำดำแรงๆตั้งแต่ตอนนี้ยิง
ก็แบบเทือน
กูแล้ว
โอ้
ก็แบบ
กระเต็กดีเนาะ โอ
ตบตบ้ก็แบบเทือน
นี่ไม่ต่างกันเลยนะเนี่ย
โอ
เนี่ยพวกคน้เทือนนี่
เนี่ย บักเขาไปเป็นทหารเกณฑ์ปีเขาเกณฑ์ปีสามแปดเขาไปเป็นทหารเกณฑ์แล้วฝากวันนี้กิน วันนี้ก็จ่า มาไงเฮีย เฮ้ยมึงมาไงวะเนี่ยก็บางทีกินแหละมันเป็นจ่ามันเป็นจ่าเอกเขาเป็นพลทหารเขาเป็นทหารเกณฑ์
เออเป็นใจเอก
อ่ามันเป็นจ่าเอกเขาเป็นทหารเกณฑ์
อืม
เฮ้ยมึงมาไงวะเนี่ย เออหัวกันละเห็นแล้วบางทียังมันยังเขาออกเขาออกประมาณแบบว่าเห็นเห็นมันมันสามสี่ครั้งแล้วล่ะ วันนี้ก็จะ ว่าไงเฮีย เฮ้ยมึงมาไงวะ บักจักรพันธ์เนี่ยบางนึงบักจักรพันธ์บักหัวเถิกบางนั้นกันโอ้ยไปแล้ว
โอ้ไปไล่ด้วยกันบ่จ้ากับบ้าน
ฮะ
ไปไล่ด้วยกันบ่จ้ากับ
ไปบักจักรพันธ์กับเถิกไปบักคัก
โอ้
ตอนนี้อยู่สัตหีบ
อ๋อยังอยู่คือเก่าอยู่มั้ย
เป็นเป็นเป็นเลือดตีเป็นเลือดตี เป็นเลือดตีอยู่สัตหีบ ตอนนี้ทหารเรือที่ ที่ฟังเบิ่งเนี่ยตอนนี้เหลืออยู่สามคนคือเฮา จักรพันธ์กับอ่าชลัดเหลืออยู่สามคน
อืมสามคน
บักบักประเชิญก็ออกแล้ว มาอยู่เทศบาล
อ๋อ
อ่าแล้วก็กวีพงษ์นี่ออกยังมึง
ยังยังยังอยู่อยู่นราธิวาสเด้อ
ยังยังยังเกี่ยวกับพวกยังบอก
โอ้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้เสิร์ชไปหาซื้อมันว่า ว่ามันอยู่ไส
อืม
เพราะว่าถ้ากันเหลืออยู่สี่คนอ่ากวีพงษ์เฮา แล้วก็จักรพันธ์แล้วก็ อ่าชลัด วิลาก็ออกแล้วประเชิญก็ออกแล้ว บรรพตพุ่มชัยก็ออกแล้ว
โอ้
บรรพตพุ่มชัยก็ ตอนนี้แกเปลี่ยนชื่อแล้วเป็น สุรพจน์หรืออย่างนี้แหละไม่แน่ใจ
โอ้โห
ใช่แกก็เปลี่ยนชื่อแล้วกันแกก็ย้ายไปอยู่ไอ้
สุรพจน์
อยู่ศาลแถวไอ้ศาลรัชดาแถวรัชดา
กรุงเทพ
บักชัยยศบักกุ้งอ่ะเรามาอยู่บ้าน
ไปที่นี่ลาเยี่ยง
อืม
อ่า
ตลาดนั่นแหละ สไตล์แก๊ส
พระราดอนก็ออกมาแล้วกันก็มาอยู่ดับเพลิง ยังเห็นในรูปมันละ ไปที่หม้อเขาก็ไปส่งกลับมาจากที่หม้อเขาก็ไปหับ
<laughs> อืม
หมู่เขาก็ให้เอ็กซ์พอร์ตผู้ลาว บุหรี่กองทิพย์ซองเอ่อตั้งหนึ่ง
ครับ
เอ็กซ์พอร์ตผู้ลาวต้องออกลาวอ่ะ